หากคุณเป็นคนที่มีลักษณะผมแห้งแต่ว่าหนังศีรษะมัน และกำลังมองหาผลิตภัณฑ์ที่ช่วยแก้ปัญหาหรือวิธีการในการจัดการ ไปดูคลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ ผมชื่อปอมนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผม ช่องที่จะให้ความรู้และคำแนะนำในเรื่องทั่วไปเกี่ยวกับผู้ชายนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้จัดทำขึ้นจากประสบการณ์ตรงของผมเอง ซึ่งตัวผมเองก็เป็นคนที่มีลักษณะหนังศีรษะมันแล้วก็ผมแห้ง แล้วก็ได้มีการทดลองใช้ผลิตภัณฑ์มาหลากหลายยี่ห้อ เพื่อแก้ปัญหาดังกล่าว จากการลองผิดลองถูกจากตัวผมเองนะครับการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์จะค่อนข้างลำบากนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาหนังศีรษะมันแต่ว่าเส้นผมแห้ง ยกตัวอย่างเช่น หากคุณเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ประเภทที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับเส้นผมเพื่อแก้ปัญหาผมแห้งของคุณ ก็จะเป็นการเพิ่มความมันให้กับหนังศีรษะของคุณมากขึ้นเช่นกันครับกลับกันหากคุณมีปัญหาหนังศีรษะมันแล้วเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยควบคุมความมัน ก็จะทำให้เส้นผมที่แห้งของคุณแห้งขึ้นหนักไปกว่าเดิม เพื่อให้เข้าใจง่ายผมขอแบ่งหัวข้ออธิบายดังนี้นะครับ อย่างแรกนะครับคือการเลือกใช้แชมพู อย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับว่าสุขภาพหนังศีรษะที่ดีจะส่งผลต่อสุขภาพเส้นผมด้วยเช่นกัน ถ้าหากหนังศีรษะของคุณมันเนี่ยก็มีโอกาสสูงนะครับที่เส้นผมของคุณจะขาดหลุดร่วงได้ง่าย โดยส่วนตัวนะครับผมจะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์แชมพูที่เป็นประเภทออร์แกนิกที่ปราศจากสารเคมี เพื่อลดการกระตุ้นต่อมผลิตไขมันที่เราเรียกกันว่าซีบัมครับที่ผลิตออกมาเยอะจนเกินไป ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้หนังศีรษะของเรานั้นมัน แต่ผมต้องบอกให้เข้าใจก่อนนะครับว่าปัญหาหนังศีรษะมันเนี่ยไม่สามารถที่จะแก้ให้หายขาดได้ แต่สามารถเลือกใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยที่ช่วยทำให้หนังศีรษะของเราเนี่ยมันน้อยลงได้ครับ ซึ่งสำหรับตัวผมแล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่าผลิตภัณฑ์ประเภทออร์แกนิกเนี่ยทำให้หนังศีรษะของผมมันน้อยลงเมื่อเทียบกับผลิตภัณฑ์แชมพูโดยทั่วไปครับ อย่างที่2นะครับการเลือกใช้ครีมนวดครีมนวดเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาผมแห้ง หากคุณมีหนังศีรษะที่มันแล้วก็เส้นผมแห้งเนี่ยการขาดการบำรุงด้วยครีมนวดเนี่ยก็จะยิ่งทำให้เส้นผมของคุณเนี่ยแห้งหนักไปกว่าเดิมครับ ซึ่งเป็นปัญหาที่นำไปสู่เส้นผมเปราะขาด การเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ครีมนวดก็ควรจะเลือกเป็นประเภทที่เพิ่มความชุ่มชื้น หรือไม่ก็มีส่วนผสมของน้ำมัน argan oil เพราะจะช่วยฟื้นบำรุงผมที่แห้งเสียของเราได้ดีครับ และสิ่งที่จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในการใช้ครีมนวดนะครับ ก็คือให้ใช้เฉพาะบริเวณปลายผมอย่างเดียว พยายามอย่าให้โดนหนังศีรษะของเราเด็ดขาด เพราะจะยิ่งทำให้หนังศีรษะของเรามันเพิ่มมากขึ้น อย่างที่3นะครับผลิตภัณฑ์ที่ควรมีเสริม โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมก็จะใช้น้ำมัน argan oil บำรุงเส้นผมระหว่างวันด้วย เพราะผมคิดว่า ลำพังครีมนวดอย่างเดียวเนี่ยไม่สามารถช่วยแก้ปัญหาผมแห้งเสียได้ เลยจำเป็นต้องมี item เสริมก็คือน้ำมัน argan oil บำรุงผมระหว่างวันครับและการใช้งานก็คือใช้บำรุงเฉพาะบริเวณปลายผมเช่นกันครับหลีกเลี่ยงการสัมผัสโดยตรงกับหนังศีรษะเพราะจะยิ่งทำให้หนังศีรษะมันเพิ่มมากขึ้น อย่างที่4นะครับการแก้ปัญหาหนังศีรษะมันระหว่างวัน อันนี้วิธีการอาจจะดูตลกนะครับแต่เป็นสิ่งที่ผมทำแล้วสามารถช่วยแก้ปัญหาหนังศีรษะมันระหว่างวันได้ นั่นก็คือการใช้แป้งเด็กทาลงบนหนังศีรษะ โดยวิธีการของผมก็คือจะเทแป้งเด็กครับลงบนฝ่ามือ แล้วก็ใช้นิ้วมือเนี่ยครับแตะลงบนแป้งแล้วก็ค่อยๆสอดเข้าไปบริเวณหนังศีรษะของเรา โดยลงแค่เพียงเล็กน้อยนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้หนังศีรษะของคุณขาวโพลนหลังจากนั้นนะครับผมก็จะใช้หวีปิดท้าย หรือถ้าหากใครไม่สะดวกวิธีนี้นะครับก็สามารถใช้ผลิตภัณฑ์พวก dry shampoo ฉีดบริเวณที่หนังศีรษะมันก็จะช่วยแก้ปัญหาได้เช่นกันครับ อย่างที่5นะครับพยายามหลีกเลี่ยงการสัมผัสหรือการหวีผมบ่อยๆ เพราะวิธีการดังกล่าวนะครับจะเป็นการไปกระตุ้นการทำงานของต่อมไขมัน ให้ผลิตน้ำมันออกมาหล่อเลี้ยงเส้นผม หากคนที่มีหนังศีรษะแห้งวิธีการนี้ก็คงจะไม่เป็นปัญหานะครับ แต่สำหรับคนที่มีหนังศีรษะมันง่าย ก็ไม่ควรหวีผมบ่อยๆนะครับ เพราะจะยิ่งเป็นการทำให้หนังศีรษะเพิ่มความมันมากขึ้นครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ หากใครมีข้อสงสัยยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบาย